สวัสดีครับเพื่อนๆผมโจนะครับวันนี้นะครับก็จะกลับมาทำอีกคลิปนึงแล้วนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้คือเพิ่งตื่นนอนนะครับเอ่อหน้ายังโทรมๆนะครับผมยุ่งเอ่อใส่ชุดนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้นะครับวันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ full day of eating นะครับผม full day of eating นะครับผมก็คือวันหนึ่งผมกินอะไรบ้างเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะดีมากต่อคนที่กำลังจะเพิ่มน้ำหนัก หรือว่าเพิ่มน้ำหนักยากจะกินอะไรดีไม่มีไอเดียว่าจะกินอะไรนะครับผม ที่เดี๋ยวพูดเกินก่อนก็คือตอนนี้ผมพยายามเพิ่มหนักอยู่เพราะว่าเดี๋ยวจะแข่ง powerlifting อีกแล้วนะครับผมจะแข่ง powerlifting ในอีกประมาณ สิบสอง อาทิตย์นะครับผมก็ในรุ่นน้ำหนัก แปดสิบสองจุดห้า ตอนนี้ผมเมื่อเช้าชั่ง เจ็ดสิบเก้า นะครับผมเพราะฉะนั้นยังเหลืออีกประมาณ สี่ โล สามสี่ โลนะครับผมเพราะว่า เอ่อมันเป็นการชั่งน้ำหนักหนึ่งวันก่อนแข่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดอีกโลสองโลได้ทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเพิ่มได้อีก สี่ถึงห้า โล นะครับผมช่วงนี้ก็กำลังเพิ่มพยายามเพิ่มน้ำหนักอยู่ตอนนี้นะครับผมเอ่อ aim นะครับเพื่อที่จะกินประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ซึ่งเอ่อ maintenance calorie หรือว่า calorie ที่ผมต้องการ ต่อวันเนี่ยนะฮะก็คือเพื่อที่จะรักษาน้ำหนักเนี่ยก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะ diet จะลดไขมันเนี่ยก็ต้องกินต่ำกว่า แต่ถ้าเกิดตอนนี้ผมกำลังอยู่ในช่วงแรกๆของเพิ่มน้ำหนักเนี่ยผมก็จะกินมากกว่านั้นประมาณ สองร้อย คือคือตอนนี้ก็คือกิน สองพันเจ็ดร้อย แคลอรี่นะครับผมซึ่งทุกมื้อของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้เลยว่าแต่ละมื้อมีกี่แคลอรี่มีสารอาหารเท่าไหร่บ้าง มีปริมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับผมก็นี่ก็คือมื้อแรกของเรานะครับเป็นข้าวต้มนะครับผมก็ ขออนุญาตนิดนึงเนาะเอ่อเป็นเป็นข้าวต้มแบบเวฟอะไรอย่างนี้ก็อ่าจริงๆถ้าเกิดทำเองก็จะดีกว่านะครับผมส่วนใหญ่ก็จะทำเองนะครับผมแต่นี่พอดีซื้อสำเร็จรูปมาแม่ซื้อมา นะครับผมแล้วก็มีไข่หกฟองนะครับผมเมื่อกี้ที่ทำให้ดูก็คือไข่ขาว สามใบแล้วก็ไข่ทั้งใบอีกใบหนึ่งนะครับผมไข่ทั้งใบอีกสามใบนะครับผมเพราะฉะนั้นจะมีไข่แดงสามใบ นะครับผมเพื่อที่ add fat เข้ามาหน่อยนะครับผมเพื่อที่ว่าแคลอรี่มันจะได้ถึงค่อนข้างง่ายอันนี้ก็เป็นทิปสำหรับคนที่เพิ่มน้ำหนักยากนะครับผมกินยากอะไรพวกนี้นะครับผมกินไขมันจากไข่ก็ดีนะครับผมแล้วก็จะมีแอปเปิลด้วยนะครับผมพวกผลไม้พวกนี้บางคนบอกผลไม้เนี่ยไว้สำหรับไดองไดอะไรผลไม้เนี่ยจริงๆแป้งเยอะพอสมควรนะครับผมโดยเฉพาะแอปเปิลกล้วยอะไรพวกนี้เดี๋ยววันนี้จะมีกินผลไม้ ให้ดูด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการช่วยเราเพิ่มน้ำหนักได้นะครับผมนี่นะครับมื้อแรกของเรานะครับผมก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนครับ
My heart rages around like an ocean.
โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นมื้อที่สองแล้วผมไม่รู้ว่าเรียกเป็นมื้อได้หรือเปล่านี่จะเป็นแนวแบบ snack snack เนาะเป็นอาหารเอ่อกินเล่นของผมนะครับผมซึ่งก็เพิ่งได้มาจากเอ่อ Chicky Shake นะครับผม Chicky Shake เดี๋ยวอ่า Chicky Shake นะครับผมส่งเอ่อเป็นเหมือนกับ อกไก่ปั่นนะครับ Chicken Breast Powder นะครับผมเป็นอกไก่แบบผงนั่นเองนะครับผมซึ่งเอ่อ ความเข้าใจของผมเนี่ยกินอันเนี้ยนะฮะเป็นเหมือนกับเป็นอาหารว่างเป็นในเวลาว่างๆนะครับผมเหมือนกับว่าเเราอาจจะยุ่งอยู่ไม่ได้มีเวลาทำอาหารอะไรอย่างนี้แบบได้แบบมื้อแบบมื้อแบบเขาเรียกอะไรมื้อ snack มื้อทานเล่นนะครับเพื่อที่ว่าให้โปรตีนมันถึง ง่ายขึ้นแล้วเหมาะกับการเพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับผมก็เป็นการนำแคลอรี่ง่ายๆเข้าตัวเนี่ยนะฮะก็เลยจะเป็น chicken breast powder นี่ก็เหมาะเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะกินมื้อนี้ก่อนไปยิมครับเพราะว่าก่อนไปยิมเนี่ยผมไม่ต้องการที่อะไรแบบว่าหนักๆในท้องนะครับผมแบบหุงข้าวเยอะๆเลยอะไรแบบนี้แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยคืออกไก่พวกนี้มันจะแตกต่างจากพวกเวย์โปรตีนเวย์โปรตีนมันจะดูดซึมไว ใช่ไหมครับแต่ว่าอกไก่พวกนี้เป็น powder เนี่ยมันจะอยู่กับเรานานนะครับผมฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนออกกำลังกายผมก็จะไม่ได้หิวอะไรอาจจะไม่ได้แบบเออเขาเรียกอะไรออกออกอยู่เฮ้ยอยู่ดีโหยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับ Chicky Shake นะครับผม นี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะนี่ก็อ่านตามกล่องเขาเลยนะครับผมอ่านตามกล่องเขาเลยเขาบอกให้ใส่ น้ำนะครับผมก็ตามความเข้าใจของผมก็ยิ่งใส่น้ำน้อยนะครับผมมันก็ยิ่งข้นนะรสชาติยิ่งใส่น้ำเยอะรสชาติมันก็จะ บางลงนะครับผมก็ตาม step เดี๋ยวใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน น้ำเย็นนะครับ แล้วก็นะครับนี่ครั้งแรกนะครับถ้าผมทำผิดต้องขอโทษด้วยนะ เอ่อ แล้วก็แก้วเนี้ยมันเป็นไม่ใช่ไม่เหมือนแก้ว shake ของผมครับผมแก้ว shake จะเป็นอย่างนี้มันจะเขย่าได้อันนี้จะเขย่าไม่ได้แต่เดี๋ยวผมจะใช้การคนเอาอ่ะนี่เป็น รูปของซองเขาแล้วเดี๋ยวสารอาหารอะไรผมจะขึ้นมาให้มีโปรตีนตั้งสามสิบห้ากรัม นะครับผม natural protein from chicken breast นะครับผมอกไก่ธรรมชาติอ่ะใส่กัน อืมหอมมาก อ่ะเดี๋ยวคนก่อน ลืมบอกไปนะครับผมว่าจริงเขาก็ให้แก้ว shake มาด้วยนะครับผมนี่ชิคกี้ shake แต่ว่าลืมนะครับลืมลืมไม่เป็นไรนะครับก็คนก็ กินเป็นอกไก่ปั่นได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะ shake ก็ได้ นะครับแล้วกินในกระบอกก็แล้วแต่เพื่อนๆครับผมยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาเตรียมตัวก่อนวันนี้จะไปยิมวันนี้ deadlift นะครับผมตอนนี้ อย่างที่บอกไปแข่งเตรียมแข่ง powerlifting นะครับตอนนี้ผมก็ซ้อมโปรแกรม powerlifting หลักๆนะครับผม อย่างแรกเราเตรียมมาคือเข็มขัด นะครับ lever belt แบบนี้ นะครับผม ของ Toro นะครับมันเขียนว่า Toro น่าจะชื่อยี่ห้อแหละ นะครับผมก็ตอนนั้นฝากเพื่อนจากต่างประเทศก็คือพี่คีนนั่นเองพี่คีนแต่ละคนรู้จักนะครับผมเขาหิ้วมาให้จาก จากทางยุโรปนะครับผมพวกนี้จะสั่งเนี่ยมันก็ต้องสั่งแล้วก็มี ship ค่า ship อะไรพอสมควรอยู่แต่ว่าถ้าเกิดใครจริงจังเรื่อง powerlifting ผมแนะนำเลยนะครับเข็มขัด Toro Lever Belt พวกนี้หรือ เอส บี ดี และพวกนี้ก็ดี นะครับผมเหตุผลเนี่ยที่เมื่อก่อนเพื่อนๆจะเห็นผม deadlift ไม่ค่อยใส่เข็มขัดแต่ว่าผมไปเจ็บหลังล่างนะครับผมเนื่องจากว่าท้องเนี่ยไม่แน่นพอนะครับผมท้องไม่แข็งแรงซึ่ง เอ่อการใส่เข็มขัดเนี่ยมันจะทำให้ช่วยให้ท้องแข็งแรงขึ้นเนื่องจากว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยเกร็งหน้าท้องได้แข็งและแรงขึ้นหรือว่าแน่นขึ้นเมื่อไหร่ที่เราเกร็งหน้าท้องแน่นขึ้นหรือว่าแรงขึ้นกล้ามเนื้อท้องเราก็แข็งแรงขึ้นหรือว่า core นั่นเองนะครับผมกล้ามเนื้อแกนกลางของลำตัวครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เกร็งท้องแน่นขึ้นแข็งแรงขึ้นเนี่ยหลังล่างก็โอกาสที่จะเจ็บก็น้อยลง pressure ก็น้อยลงนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวแพ็คของแพ็คของอะไรก่อนลงทงรองเท้านะครับผมแล้วเดี๋ยวรีบไปยิมละโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงยิมแล้วนะครับผมทีนี้ เข็มขัดเอามาทุกอย่างเอามานะครับแต่ว่าอย่างเดียวนะครับก็คือชอล์กหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวมายืมยิมแถวนี้ยืมพี่ๆแถวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา deadlift เนาะก็ เดี๋ยวมาตั้งตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวจะทำ voice over ครับผม โอเคครับเรามาเริ่มต้นกันที่ warm up นะครับผมก็ deadlift นะครับเริ่มต้นก็คือจากบาร์เปล่านะครับแต่ว่าลืมถ่ายก็เลยแล้วก็ผมใส่ทียี่สิบนะครับข้างละนะครับผม แล้วก็พอยิ่งน้ำหนักขึ้นก็จำนวนครั้งก็ยิ่งน้อยลงนะครับอันนี้จำไม่ได้เล่นกี่ครั้งลองดูดูกันดู ครับผมจาก หนึ่งพัน ก่อนและ ขอย้ำนะครับผมก็คือตั้งแต่น้ำหนักบาร์เปล่าน้ำหนักที่เบาที่สุดที่ผมเล่นยันน้ำหนักที่หนักที่สุด ที่ผมเล่นใน session นั้นๆเนี่ยผม treat ทุกอย่าง ในแบบเดียวกันนะครับหมายถึงว่า ผมให้ความสำคัญมันเท่ากันครับ set up เหมือนกัน ทุกอย่าง tense เกร็งหน้าท้องเกร็งหลังเชิดอกเทคนิคเดียวกันหมดนะครับไม่มีมาบอกว่าเฮ้ย warm up ก็เลยเล่น ไม่เอาจริงอะไรอย่างนี้คือทุกอย่างผมซ้อมเหมือนที่ผมจะไปแข่งเหมือนที่จะเล่นจริงเหมือนเล่น one rep max นะครับผมนั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับผม นะครับนี่ก็เป็น working set แล้วนะฮะอันนี้ผมเล่น เล่นสี่สี่ครั้งมั้งสามเซตนะครับตอนนี้โปรแกรมเป็นประมาณนี้เบาๆอยู่แต่เล่นหลายเซตหน่อยนะครับค่อยๆไต่ไปนะครับก็สบายๆแล้วก็มา plank ต่อนะครับเล่นพวก core work นะครับพวกหน้าท้องนะครับเพื่อที่ว่าจะมาส่งเสริมท่าหลักๆคือ squat กับ deadlift นะครับผม ให้แกนกลางลำตัวแน่นขึ้นนะครับผมก็จะทำให้เรา เล่นได้หนักขึ้น อาการบาดเจ็บก็ความเสี่ยงก็น้อยลงนะครับแล้วก็มาต่อด้วย leg raises plank นี่คือเล่นหนึ่งนาทีนะครับเล่นสี่เซตอันนี้เล่นยี่สิบที leg raises ยี่สิบทีแล้วก็สี่เซตเหมือนกันครับ โอเคครับนี่ก็เป็นมื้อที่สามนะครับหลังมื้อหลังออกกำลังกาย นะครับผมก็จะเป็นข้าวมันไก่นะครับข้าวมันไก่ของที่ยิม นะครับผมก็จะ clean กว่าข้าวมันไก่ข้างนอกเนาะอันนี้ตามที่ เขาบอกแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงแต่ว่า เดี๋ยวขึ้นปริมาณมาให้นะครับผมแล้วก็สารอาหารอะไรพวกนี้นะครับผมก็เป็นมื้อหลังออกกำลังกายมื้อที่สาม นะครับ
So many things that I left unsaid.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว นะครับผม ก็อ่านี่ก็จะเป็นมื้อที่จริงๆแล้วเป็นมื้อที่สี่ละแต่ว่าถ้าเกิดนับเป็นมื้ออาหารหลักเงี้ยก็จะเป็นแค่มื้อที่สามนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่นับมื้ออกไก่ปั่นเล็กๆเป็น snack ตรงนั้นเนาะอ่าก็จะเป็นข้าวนะครับวันนี้เป็นข้าวอ่าเดี๋ยวขึ้นปริมาณมาให้ทุกอย่างข้าวขาว ทูน่านะครับผมเปลี่ยนเป็นปลาบ้างแล้วมีไก่มีไข่แล้วมีเป็นปลาผมพยายามกินโปรตีนจากหลายซอสหลายแหล่งนะครับผมแล้วก็มีไขมันดีก็คือถั่วอัลมอนด์ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วผมยังเพิ่มแคลอรี่ด้วยการ add น้ำมันมะกอกนะครับเทใส่ช้อน tablespoon หรือว่าช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ราดเข้าไปในข้าวง่ายๆนะครับผมแล้วก็มีกล้วย นะครับผมอย่างที่บอกพวกไอ้ เล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยไอ้น้ำมันมะกอก กล้วยผลไม้พวกนี้จะช่วย add แคลอรี่ให้เราได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเราเป็นคนกินยาก นะครับก็ จำไว้เลยนะครับผมเอ่อจะเพิ่มหนักนะครับขอแค่แคลอรี่มากกว่าที่ร่างกายต้องการกินยังไงก็ได้ให้แคลอรี่มากกว่าที่ร่างกายต้องการ น้ำหนักคุณจะเพิ่มนะครับผมแล้วก็เอ่ออย่างที่เห็นก็คือเราจะแป้งค่อนข้างเยอะเลยวันนี้กินแป้งเยอะนะครับข้าวอะไรเงี้ยมีแทบทุกมื้อนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มีแรงจากข้าวนะครับเอาเพราะข้าวเอ่อหรือว่าแป้งเนี่ย เป็น main source of energy นะครับเป็นคือพลังงานหลักเอามาใช้ง่ายนะครับก็คือกลูโคสอะไรนี่เองแล้วก็เก็บไปเป็นไกลโคเจนอะไรตรงเนี้ยมันเอามาใช้ง่ายนะครับผมเราจะไม่มีแรงไปเล่นเวทไป ยกให้มันหนักขึ้นให้มันเข้มข้นขึ้นการ performance ของเราก็ดีขึ้น โอกาสกล้ามเนื้อที่จะโตก็มากขึ้น นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมากิน มื้อ ข้าวทูน่านี้ก่อน นะครับผม ก็เจ้ากล้วยเนี่ยนะครับผมจะกินข้างหลังหลังจากกินข้าวกับทูน่าเสร็จ นะครับผมเพราะมันง่ายๆอยู่แล้ว แต่ว่าถั่วเนี่ยบางทีจะกินกับแกล้มไปเลย นะครับผมอันนี้จะเป็นถั่วอบแอลมอนด์อบเกลือนะครับเดี๋ยวใครมีบอกเอ้ยไม่กลัวโซเดียมเดี๋ยวตัวบวมหรอคือ หนึ่งเลยนะครับเราดูตอนที่เราเพิ่มน้ำหนักนะครับเราตัวบวมอะไรอย่างเงี้ยมันมีข้อดีข้อเสีย นะครับผม มันมีโซเดียม กล้ามเนื้อแล้วก็โฮน้ำมากขึ้นแล้วก็ดูอะไรอ่ะมันก็ดูเขาเรียกอะไร ดูบวมขึ้นมันดูฟูขึ้นใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดคนที่มัน diet diet อยู่แล้วอยากให้ดูแห้งๆเนี่ย ก็อาจจะตัดตรงนี้ไปน้อยหน่อยหรือว่ามีการควบคุมอะไรอย่างตอนคนจะแข่งตอนที่ผมทำก็มีนับเป็นช้อนกันเลยทีเดียวนับเกลือแบบกินเกลือเป็นช้อนกันเลยทีเดียว ก็แล้วแต่สูตร นะครับผมแต่ว่าจะบอกให้เลยว่าร่างกายเราเนี่ยวันหนึ่งต้องการโซเดียมเป็นพันๆนะครับพันๆมิลลิกรัมเพราะฉะนั้นแค่นี้มันไม่ hurt นะกินนิดเดียวไม่เป็นไร อย่าไปห่วงเรื่องพวกนี้มากจนเกินไปยกเว้นคุณจะเตรียมแข่งแล้วมีเอ่อมีแผนมี layout มาเลยว่าวันหนึ่งจะกินกี่มิลลิกรัมจะกินเท่านี้เท่านี้เท่านี้เท่าไหร่จากอะไรเกลือฮิมาลายันหรือว่าจะมาจากเกลือไหน จะมาจากซอสไหนอันนั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดแค่แบบว่าเฮ้ยอยากเป็นคนอยากสร้างกล้ามเนื้ออยากจะ กินให้มันมีรสชาติอะไรเงี้ยคือแค่นี้มันไม่ hurt นะครับผมบอกไว้เลย นะฮะก็มาทำการแกะแล้วจะกินเกลือแก้มไปด้วย
You walking in the distance, but I know that it's not.
โอเคครับนี่ก็เป็นมื้อสุดท้ายของผมนะเพื่อนๆมาม่ากับเวนะครับงงสิครับทำไมมันต้องเป็นมาม่า นะครับผมนี่ช่องฟิตเนสหรือเปล่าอะไรคือถ้าเกิดใครติดตามผมตั้งแต่แรกๆนะครับผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างโปรโมทเอ่อ flexible dieting คือช่องอื่นเขาจะ intermittent fasting ketogenic จะลงไปทางแบบวิธี diet แบบ เกี่ยวกับสารอาหารอะไรอย่างนั้นของผมจะแนวแบบว่าเฮ้ยให้ฮิตตามสารอาหารโปรตีนแป้งไขมันตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะเอ่อแคลอรี่ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะโดยที่อาหารที่กินเนี่ยจะมีที่แบบว่าเฮ้ยแบบที่เรายังกินแล้วมัน enjoy ได้ให้มันแบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์คนทั่วไปนะครับผมผมไม่ได้พูดถึงคนที่โอ้กำลังจะแข่งอะไรเนี่ยตอนนี้ก็จะมี มิสเตอร์ Thailand อะไร ไม่ใช่นะครับผมอันนี้โดยเฉพาะที่กำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่ด้วยจะให้มาเพิ่มน้ำหนักแล้วมากินข้าวอกไก่ข้าวไก่เวเวเวเนื้อเนื้อเนื้อคือ กลายว่าคนจะเพิ่มน้ำหนักแทนที่จะได้กินอาหารอร่อยบ้างนะครับผมเอ่อ ก็นี่นะฮะเป็นวิธีที่ผม approach หรือว่าวิธีที่ผมทำนะก็คือมี cheat meal วันละครั้งนะครับผมแค่หนึ่งแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นครับผมกินเท่าไหร่สี่มื้อ ใช่ไหมฮะเอ่อนี่ก็ไปแค่ มื้อเดียวนะครับผมแล้วก็มื้อสุดท้ายแล้วมันก็เอ่อข้อดีนะครับก็คือจะทำให้ผม enjoy มากขึ้นนะครับผมทำให้ไม่ fail กับ diet แล้วก็ สองก็คือมีแคลอรี่ที่มากกว่าอาหารทั่วไป ก็จะเป็นช่วยสำหรับยิ่งโดยเฉพาะคนกินยากด้วยนะครับก็เป็นแคลอรี่เสริมขึ้นมาได้ดี นะครับผมแล้วก็วิธีเลือกเนี่ยก็คือเนี่ยมาม่าแป้งมันจะเยอะมากนะครับก็ดีต่อการ bulking นั่นเองครับที่เราคุยกันไว้แล้วก็จะมีเวย์อีกหนึ่งกระป๋องด้วยเอ่อหนึ่งช้อนครึ่งนะครับจากเวนัมนะครับสั่งได้ที่ Nutrition Depot นะครับผมใส่แก้วนี้มาชิค ชิคกี้เชคนะครับผมก็เดี๋ยว สารอาหารของมื้อนี้ขึ้นไว้ให้นะครับผมแล้วก็ อ่าเดี๋ยวขึ้นอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอีกทีหนึ่งอ่าเป็นแคลอรี่กับสารอาหารทั้งหมดโดยรวมที่กินของวันนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักนะครับผมย้ำนะครับขอแค่คุณกินมากกว่าที่ร่างกายต้องการโดยสารอาหารที่เหมาะสม คลิปที่สารอาหารต้องกินเท่าไหร่ควรจะกินเท่าไหร่แคลอรี่เท่าไหร่น้ำหนักตัวคุณเท่านี้เท่านี้เป้าหมายเท่านี้เนี่ยผมก็เคยทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับลองไล่กลับไปดูได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ใครชอบคลิปแนวนี้อีก Full Day of Eating วันหนึ่งกินอะไรบ้างหรืออยากให้ทำคลิปแนวไหนอีกคลิปต่อไปอยากให้สัมภาษณ์ใครตอนนี้ก็ทำซีรีส์เติมน้ำอยู่นะครับสัมภาษณ์พี่คนนู้นคนนี้นะครับ ก็เป็นความรู้ที่ดีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์ไลค์ subscribe นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ